อะไรอ่ะ ใครที่มันชายเป็นคนหล่อ ใครเป็นคนเท่ งูงูงูขยับงูงูงู
Up. Good morning, student.
Good morning, teacher.
How are you today?
Yeah, I'm fine, thank you, teacher. Number one, number two, number three, number four, number five, number six, number seven, number eight, number nine, number ten.
Number eleven.
Number eleven,
Number twelve. Number thirteen.
Number
Fourteen. Fifteen. Number sixteen. Number.
Twenty,
Number.
eighteen,
Number.
nineteen,
Number. Twenty.
twenty.
อ่ะพอมันเริ่ม twenty one twenty two มันก็ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสามไปเรื่อยๆนะคะ ตามที่เราเรียน อ่ะลมหายใจเข้าลมหายใจออกหน่อยหนึ่งสองสาม เจ คุณหาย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 หมดแรงเหรอ บางเบา ลมหายใจเข้า ช่วยร้องหน่อย
ลมหายใจออก หายบาง หายบางทางไปน้ำทางเย็น อากาศมันบางเบา
อ่ะตื่นมาตบ ตบ เห็นไหมครูตบตรงไหนครูหงายแขนหรือเปล่า ตรงนี้คือเส้นเลือดใหญ่นะ
ฮะ
ถ้าเราตบมันมันจะทำให้เรา
โอ้ยไม่เจ็บ
ตื่น
ไม่เจ็บ
มีการ มีการเอาดูดิครูตบตรงไหนดูดิ
ไม่เจ็บ มาแล้วนี่
อ่ะ
โอ้โหเจ็บ
เนี่ยตื่นเช้ามาตีทำไมมันถึงได้เจ็บ เพราะมันคือเส้นเลือด
ไม่เจ็บหรอก
เส้นเลือดใหญ่ เส้นเลือดใหญ่นี่เลือดเนี่ยเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมเขียวๆตรงเนี้ย
ออกมาแล้วโอ้
เห็นไหมคะ
สีเขียว
นี่คือเส้นเลือดนะคะ เส้นเลือดเนี่ยเลือดมันก็จะไปหล่อเลี้ยงร่างกาย
ของเราเอง
มันอยู่ตรงตามไหนแสดงว่าร่างกายเราทำไมคะ มีเลือด มีเลือดเดินไปทั่วเลย ถ้าเส้นเลือดใหญ่ขาดอันตรายไหมคะ
อันตราย
อันตราย มันจะไม่มีเลือดไปสูบฉีดเลี้ยงหัวใจให้หัวใจมีชีวิตอยู่ได้ เพราะฉะนั้น ตัวที่มันจะทำให้เลือดเนี่ยเดินไปเลี้ยงหัวใจคือตัวอะไร ตัวเส้นเลือดเก่งมากตรงนี้ให้กล้องหน่อย
เส้นเลือดเส้นเลือดเส้นเลือด
ตัวเส้นเลือ นะคะอ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องให้เส้นเลือดมันเดินก่อน ครูถึงบอกว่า ขอโทษทีนะแป๊บนึง
ไปแล้ว
โอ้เสียงแย่เลยอ่ะ
โอ้ยคนเจ็บเลย
ไปเรื่อย
พี่พี่พี่แต่ข้างนี้หนูเจ็บแขนอยู่ ตรงนี้หนูเจ็บเส้นเลือดใหญ่อยู่ ถ้าหนูเจ็บเส้นเลือดใหญ่อะแล้วทำไมบอกให้ตบวะ
ๆ เขากูไง
บอกได้อะ ลมหายใจเข้า
สวัสดีค่ะ เป็นไงบ้าง
คนดูมันจะน้อยคนดู
เว้ยเว้ยดูดิเว้ยดูดิ
เฮ้ย
อ้าวก็ฉันบอกเธอว่าฉันจะมาให้
มา มาได้ไงเนี่ย
เรียน อ้าวเธอเธอสั่งอะไรฉัน เฮ้ยยังไม่ได้ยังไม่ได้
เด็กๆ มาเร็ว อ่ะอ่ะมาเข้ามาเข้ามา สวัสดีพี่จอยพี่จูนก่อนเร็ว
สวัสดีค่ะ
พี่จอยพี่จูนเนี่ยเป็นตัวการ์ตูนโดเรมอนกับโดเรมี่นะคะอ่ะหัวเราะหัวเราะเกรงใจเขานิดนึงแหมอ่ะสวัสดียัง
เอาไปอยู่ไหนอะ
อ่ะ Good morning Good morning พี่จอยพี่จูนนะคะ
เราเอา
เยอะ
การ์ตูนในโดเรมอนใช่ปะ
ตั้งแต่ฉันมาอยู่โรงเรียนเจริญขึ้นมันก็เลยเยอะ
แล้วโดเรมอนหายไปไหนอะ
เยอะจริง
ประพัดประพัดเจ็ดตาม
เออ แบงค์
วันอาทิตย์
แบงค์หยิบโทรศัพท์มาบ้างป่ะ
วันอาทิตย์วันอาทิตย์สีเขียว
คนสวยอ่ะ
วันอาทิตย์สีเขียว
น้อง
ใช่ปะ
ชอบโทรศัพท์
วันอาทิตย์สีชมพูใช่ปะ
เออ
เออเอามาอยู่อะไรแล้ว เนี่ย
ทำไม
ไม่มีโดเรมอนเลยอ่ะอ่ะ
เป็นซุปเปอร์ไซ
เป้าชนะเลยเป้าชนะ
ไหนก็ได้
เป้าเป้า
ไม่ใช่เป็นสุดยอด
เป้าเป้า
ดำเป็น
เด็กแบบนี้เลย
แต่ชื่อจริง
เยอะเยอะ
พี่บอกว่า
ไม่
พี่บอกว่าเป้าสุนัขของเป้า เป้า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  เออถ้าพี่บอกว่าเป้าพี่ก็บอกว่าเป้าอันนั้นของเป้าไม่รู้ เป้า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 
ใส่ยา
ไม่ใช่กัน ยอสุดยอด ไอ้กระด้างมันดูคำที่ไม่มีประโยชน์กระด้างมันใช้มันใช้กันดั้มดู วันใช้ กันดั้มดูหนังโป๊
นี่
มันไม่ได้พี่ไม่ได้โม้กันแล้วบอกกับเมื่อวาน แล้วเพิ่งบอกพี่เมื่อกี้เองบอกว่าเพลงอะไรอะอะไรซุปเปอร์สักอย่างกันแล้วบอกว่ามันเป็นหนังโป๊
ใช่แล้วบอกว่าหนังโป๊
เออแต่ได้มัน มีแบบนี้
อะไรจะได้เป็นต้นเดียว
อยากมีรถถังเป็นของตัวเอง
พี่เซนดี้เซนดี้เซนดี้กินลูกอมเดียว
อ่ะ ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลอ่ะได้ยินไหมคะ
อะไรคะ
อ่ะต่อไปนะคะเอ่อฟังให้ดีนะครูครูขอใช้ใช้ไมค์เพราะว่าไม่ไหวแล้วคอมันเจ็บแบบ
ใช้
ไหน
เป็นซุปเปอร์ใส่เนี่ย
เอาอีกแล้ว
เมื่อกี้คุณครูพูดถึงเรื่องอะไรนะจำได้ไหม
เส้นเลือดครับ
อ่าเส้นเลือดนะคะเส้นเลือดเนี่ยมันก็ทำให้เราเนี่ยไปหล่อเลี้ยงหัวใจใช่ไหมทำให้หัวใจทำไมคะมีชีวิตอยู่ได้หัวใจเต้นนะคะอ่ะ
เป็นว่า
และต่อไป
เต้นบีบอย
คุณครูก็บอกว่าอ่ะให้เด็กๆทุกคนทำไมคะ
มีแต่
ตบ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 
พูดแล้ว
อ่ะ โอเคตามนี้นะคะ
อุ้ยขนม
อ่ะ เมื่อวานนี้เราเรียนเกี่ยวกับเรื่องอะไรไปการการอะไรคะ
ปลอดภัยนะ
การวัด
มันใช้
การวัด
ทาง
ใช่ไหมการวัดเนี่ยใช้อะไรวัด
ไม่
ไม้บรรทัด
ไม้บรรทัดแต่ว่านอกเหนือจากนอกเหนือจากไม้บรรทัดแล้วมีอะไรบ้างที่สามารถวัดได้กันดั้มหันหน้ามาทางครูเอาเอาเอาดินสอเก็บอ่ะปาล์มหันหน้ามาทางครูเอาดินสอเก็บดารินหันตัวมาเลยลูกจะได้คอไม่เอียงต้องนั่งให้ให้เอออ่ะการวัดนอกจากการใช้บรรทัดวัดแล้วเนี่ยมันใช้อะไรได้อีก
ใช้ไม่สอง
ดินสอเหรอ
มันมีอุปกรณ์ช่างอันหนึ่งเอาไว้ระวัดได้
อ่ะมันคืออะไรอ่ะ
ที่ช่างที่ช่าง
มันคืออะไรเขาเรียกตลับอะไร
ระดับเมตร
เออตลับเมตรเคยเห็นไหม
ไป
เคยเห็นพ่อกับแม่เคยเอามาใช้ไหม
เคยค่ะ
อ่าตลับเมตรอ่ะแล้วถ้าเราจะวัดเอวเราอ่ะสังเกตไหมว่าเขาใช้อะไรวัด
สลับ
ตลับเมตรเหรอสายวัด
สาย
เออสายวัดเห็นไหมเคยเห็นสายวัดไหม
เคยเห็นฮะ
อ่ะต่อไป
เอาไว้วัดกล้ามอะไรอ่ะ
เล็กเล็ก
อะไรนะ
ที่มัน
อะไรนะ
เอาไว้วัดกล้ามวัดแขน
วัดอะไรนะวัดกล้าม
วัดแขน
วัดแขนก็นั่นแหละสายวัดนั่นแหละ
ไหน
นี่หันหน้ามาทางนี้คุณเขาไม่สามารถที่จะให้ความรู้เราได้นะเพราะฉะนั้นคุณเธอต้องฟังครูก่อนลูกอ่ะหลายรอบแล้วนะแล้วก็มีอะไรอีกไหมที่มันวัดได้ไม้บรรทัดไม้บรรทัดอันนี้คือไม้บรรทัดยักษ์
โอ้มัน
มันก็สามารถวัดได้มากกว่าไม้บรรทัดที่มันทำไมคะ
เล็กๆครับ
เล็กๆนะคะ
เล็กๆใหญ่ๆ
มันพัดยักษ์
คุณครูถามว่าเดี๋ยวใครตอบได้เตรียมได้รางวัลนะเคยสังเกตไหม การวัดต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นสายวัดตลับเมตร แล้วก็ไม้บรรทัด มันจะมีความแตกต่างกันยังไง คนละด้านแต่ละด้านมันจะยังไง
ไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกันเก่งมาก อันนี้เขาจะวัด ใครรู้บ้างว่าคือวัดอะไร
วัดเชือกครับ วัดวัดวัดความยาว
ฮะ
ความยาว
วัดเขาเรียกว่าหนึ่งนิ้ว สองนิ้ว
สามนิ้ว
เนี่ยวัดเป็นนิ้ว ใช่ไหมคะ แล้วถ้าจะเล็กลงไปเนี่ย เมื่อวานไงที่เราเรียน เซนอะไร
เชือก
เซนติเมตร เนี่ยอีกข้างหนึ่งเป็นเซนติเมตร อีกข้างหนึ่งเป็น เป็นอะไรคะ หนึ่งนิ้วนะคะ ทำไมเขาถึงว่าเรียกว่าหนึ่งนิ้ว เนี่ยดูสิ ข้อนิ้วมือเรา แต่เราข้อเล็กอะมันบางทีเราจะไม่ถึงใช่ไหม
ว่างๆด้วยอ่ะ
ข้อนิ้วมือเรามาเจอประมาณหนึ่งนิ้ว เห็นไหมคะ ใครมีไม้บรรทัดอยู่บ้าง ลองดูได้นะ มีไม้บรรทัดไหมอ่าลองดูซิว่ามันจริงไหม
จริงหรือเปล่าเจ
อ้าวแล้วมันไม่ส่งละลูก
จริงหรือเปล่าเจขนาดดินสอต้องเอาไป
อ่ะ โอเค พร้อม สมมุติว่าตอนนี้ อ้าวยังไม่ได้ส่งการบ้านอีกเหรอลูก
ลืม
ฮะ
ลืม
ลืม ใครยังไม่ได้ส่งอีก
ส่งแล้วครับ
ผมส่งแล้วครับ
ส่งแล้วครับผมส่งแล้วครับไม่มีครับไม่มีแล้วครับจริงเราส่งตั้งแต่ ส่งแล้วครับ
ใช่เราส่งตั้งแต่พรุ่งนี้แหละ
อ๋อไม้บรรทัดใช่ไหมอ่า มาดูได้ สองด้านนะคะ
เมื่อวานนะมามา
สองด้านจะไม่เหมือนกัน
เมื่อวานเรื่องพรุ่งนี้ก็คือมันจะตรงไปเรื่อยๆศุกร์เสาร์อาทิตย์
ไม่มี
จันทร์อังคารศุกร์เสาร์อาทิตย์ศุกร์เสาร์จันทร์อังคาร
พุธนะครับ
เสาร์อาทิตย์
อ่า ฟังนะคะ ฟังนะคะ อ่า ดู สมมุติว่า ตอนนี้มันมืดแล้ว ถ้ามืดเนี่ยมันคือ ถ้ามันตรงอย่างเงี้ย แสดงว่ามันคือเท่าไหร่
ลูกโมฮะ
ยี่สิบสี่นาฬิกาหรือเที่ยงคืน เพราะฉะนั้นอันนี้จะเป็น what time it is it is
สี่ พ่อ
it is twenty
ชื่อ
twenty อะไรลูก
วัน
no twenty อะไรนะ เก่งมาก ตบมือให้ไก่ทองหน่อย นะคะ เก่งมาก ไก่ทองบอกเพื่อนสิว่า ถ้าเป็นเที่ยงคืนจะเรียกว่าอะไรคะ twenty-four o'clock ออกเสียง again twenty-four o'clock อ่ะ What time it is?
One o'clock.
อ่า one o'clock. What time it is?
Two o'clock.
Two o'clock. What time it is?
Three o'clock.
What time it is?
Four o'clock.
What time it is?
Five o'clock.
What time it is?
Six o'clock.
What time it is?
Seven o'clock.
What time it is?
Eight o'clock.
What time it is?
Nine o'clock.
What time it is?
Ten o'clock.
What time it is?
Eleven o'clock.
Eleven o'clock. What time it is?
Twelve o'clock.
แสดงว่าตอนนี้มันอะไรแล้ว มันเที่ยง มันเช้าแล้วใช่ไหม มันเป็นตอนเที่ยงแล้ว ต่อไป พอมันมา
เน่ขอโทษนะ
twenty
ขอยืมไม่นี่หน่อยสิถ่ายเดียวก็ได้
อ่า twenty twenty o'clock ต่อไปมันก็จะเริ่มอะไรคะ thirty o'clock ตบมือให้ไก่ทองหน่อย
โอ้จะทองแล้ว
ที่ใส่หัว อะไรก็ได้ที่แบบใส่หัว
แล้ว
Thirty o'clock. What time it is?
O'clock.
อะไรคะ ฮะ
Five o'clock. Six o'clock.
Twenty แล้วไปเอ่ออะไรนะ
Thirty.
อ่า thirteen o'clock.
Fourteen o'clock.
อะไรคะ
Fourteen o'clock.
Fourteen o'clock.
Fifteen o'clock.
Fifteen o'clock.
Sixteen o'clock.
Sixteen o'clock.
Seventeen o'clock.
Seventeen o'clock.
Eighteen o'clock.
Eighteen เหรอสิบแปด eighteen นะคะสิบแปด Eighteen o'clock.
Nineteen.
Nineteen. Twenty. Twenty. Twenty อะไร Twenty one o'clock. Twenty three o'clock. Twenty four o'clock. นะ twenty four ยัง อันนี้คือ twenty four คือยี่สิบสี่เท่าไหร่คะยี่สิบสี่นาฬิกานะคะอ่ะอันนี้เข้าใจหรือยังว่าหนึ่งวันมีกี่ชั่วโมง เท่าไหร่คะ
ยี่สิบสี่
หนึ่งวันมียี่สิบสี่ชั่วโมงนะคะอ่ะต่อไป
อะไรอ่ะ
เมื่อวานนี้นะคะครูให้ทำเกี่ยวกับเรื่องการวัดใช่ไหมแล้วก็เหรียญจำนวนเหรียญการบ้านเนี่ยบางคนทำมาดีมากเจเจทำมาสวยตบมือให้เจก่อนพี่เห็นของเจนะเจทำมาสวยเดี๋ยววันนี้เราทำสารบัญหน้าที่สิบกับหน้าที่สิบเอ็ดนะ
สองหน้าเหมือนเดิม
แม่ไม่ให้ทำกันบ้านเป็นไปได้ไหม
โบตัวเองนั่นแหละกู
เป็นไปได้ไหม
ไม่ได้
อ่ะดารินรักชาติไทย
ได้
จิตติพัฒน์จงเจตดี
เจ็ดเจ็ดเจ็ด
ประพัฒน์เกตพาม วันชัยรักชาติไทย
คือ
อัมพลตะวันศรี
คือ
นาราพัฒน์ผลนเน
ว้า
ธนเดชรักชาติไทย
ได้เลย
ชลวัฒน์เต้าชนะ
ชื่อ
กันติยารักชาติไทย
เฮ้ยเดี๋ยวมันขับ
กันตพลวีรชัยศรีลิน
บอลยังไม่ได้ทำเลย
สวยไหม
ธนาทิพย์ศรีอิ่มกูล
บ๊ายบาย
พิชยะศึกเพียร
บ๊ายบาย
ว้าวสวย
นี่ไม่ส่งกันบ้านเหรอ
สวย
กันบ้านอยู่ไหนคะ
บอลระบายนี้ด้วยดอกบัว ไม่ระบายดอกบัวบอลน่ะ บอลหน้านี้ทำยา
อ่ะเด็กเปิดสารบัญหน้าที่สิบลูก
เปิดแล้วจ้า
จบแล้วครับ
อ่าสิบหน้าที่สิบนะลูก
สิบกับสิบเอ็ด
อ่า หน้าที่สิบเขาบอกว่ายังไง เขาให้โอ้ง่ายมาก สมมติว่าข้อที่หนึ่งเขาให้โจทย์มาว่า นะคะ ตัว อ่าสามเหลี่ยมครึ่งวงกลม แล้วก็วงกลมใช่ไหมลูก
ใช่ครับ
สามเหลี่ยมเขาระบายสีอะไรมา
เหลือง
โน
สี
สามเหลี่ยมเขาระบายสีอะไรคะ
ฟ้า
สีฟ้า ครึ่งวงกลมเขาระบายสีอะไรคะ
สีเขียว
สีเขียว วงกลมเขาระบายสีอะไรคะ
สีแดง
สีชมพูหรือแดงก็ได้นะลูกนะมันใกล้เคียงกัน อ่ะต่อไป
ใกล้เคียงกันน่ะ
ข้อที่หนึ่งเห็นหรือยัง เด็กๆทุกคนชี้ข้อที่หนึ่งสิ เด็กๆทุกคนชี้ข้อที่หนึ่ง อ่ะ ข้อที่หนึ่งเห็นไหมอ่ะเดี๋ยวคุณครูชี้ให้ดูก่อน บางคนยังงง บางคนเก่งมาก เห็นไหมเลขหนึ่งอยู่ตรงเนี้ย
เห็นไหม
ข้อที่หนึ่งเห็นไหมคะ
เห็นไหม
เห็นครับ
นี่ค่ะ ข้อที่หนึ่ง เขามี เขามีเลขาคณิตอะไรบ้าง
วงกลม
สี่เหลี่ยม
สี่เหลี่ยม
สี่เหลี่ยมอะไรคะ
สี่เหลี่ยมจัตุรัส
สี่เหลี่ยมจัตุรัสให้ระบายสีอะไร เหลือง สีสีวงกลมให้ระบายสีอะไร
สีแล้วสี
สีแดง
ชมพู
สามเหลี่ยมให้ระบายสีอะไร
สีฟ้า
ฟ้า ง่ายไหม
ง่าย
เพราะฉะนั้นมีครึ่งวงกลมไหม
ฮะ
มีครึ่งวงกลมไหม
ไม่มี
ไม่มีไม่ต้องระบายนะคะ อ่ะ ต่อไปมาดูโจทย์อันนี้ เดี๋ยวคุณครูให้ทำหน้านี้ก่อนนะ
โจสอง
อ่ะ โจทย์อันนี้ หนึ่ง อะไรเอ่ย
สี
บ้าน เขาให้วาดรูปบ้าน บ้านมา
วัดนาฬิกา
สองเขาให้วาดรูปนาฬิกามา
นาฬิกา
สามเขาให้วาดรูปหนังสือนิทานมาสี่เขาให้วาดลูกโป่งมา
เฮ้ยหัวใจ
ให้เด็กๆทุกคน
หัวใจลูกโป่งหัวใจ
อ่าลูกโป่งหัวใจนะคะ อันนี้มันคือรูปทรงเลขาคณิต ใช่ไหม
ใช่
อย่างบ้านอย่างหลังคาบ้านหลังคาบ้านเป็นรูปหลังคาบ้านเป็นรูปรูปทรงเลขาคณิตอะไรคะ
สามเหลี่ยม
เก่งมากสามเหลี่ยม แล้วตัวบ้านล่ะคะลูก ตัวบ้านล่ะลูก
ก็สามเหลี่ยม
ตัวบ้านเป็นอะไร
สามเหลี่ยม
ตัวบ้านเป็นสามเหลี่ยมเหรอ
วงกลม
สี่เหลี่ยม
สี่เหลี่ยมผืนผ้าก็ได้สี่เหลี่ยมจัตุรัสได้ไหม
ได้
ได้นะคะ สี่เหลี่ยมผืนผ้าก็ได้สี่เหลี่ยมจัตุรัสก็ได้
มาเลยฟังก่อน
อ่ะ แล้ววงกลมใครทำแล้วไม่รู้เรื่องนะอ่า
ไม่ใช่
โดนไม้เลี้ยว
อ่ะ วงกลมวงกลมเรามองเห็นอะไรเป็นวงกลมบ้างเยอะแยะเลยที่เป็นวงกลมอะไรบ้างลูก
สี่เหลี่ยม
นาฬิกา
นาฬิกาเก่งมาก
นาฬิกา
ลูกบอลเก่งมากอะไรอีกลูก
ลูกบาส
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 ไหนลูกบาส
ลูกบอล
อ่าลูกบอลตอบไปแล้วลูก
ลูกกอล์ฟ
ลูกกอล์ฟ
ทีวี
บ้าน
จาน
ทีวีเป็นสี่วงกลมเหรอ
สี่เหลี่ยม
จาน
อ้าว
ขวา
อะไรอีกอะไรอีก
จาน
ฮะ
จาน
หัวเราเนี่ยหัวเราเป็นวงกลมไหม
เป็นฮะ
ลูกกระตา
อ่า
จานครับ
ครับ
เป็นวงกลมก็ได้เป็นวงรี
ตาด้วยครับ
ลูกกระตา
ก็ได้
ขวาน้ำด้วยครับ
ครับ
อะไรนะ
ขวาด้วยครับ
ฝาขวดน้ำเก่งมากนี่
ลูกกระตา
ตาครับ
อะไรนะ
ลูกกระตา
ลูกกระตาเก่งมากอะไรอีกลูก
ตา
อะไรคะ
ตาแก้วน้ำ
ลูกเทนนิส
แก้วน้ำก็เป็นทรงกลมแต่มันเป็นทรงกระบอกก็ได้ไหมแก้วน้ำอ่ะแต่ปากแก้วน้ำมันเป็นอะไร
ตรงกลมฮะ
ทรงกลมนะคะปากแก้วน้ำมันเป็นทรงกลมฐานตรง
ลูกเทนนิส
นาฬิกาเป็นกลมครับครับ
ตูดแก้วน้ำก็เป็นทรงกลม
ลูกเทนนิสได้ไหมครับ
จ๋า อะไรนะ
ลูกเทนนิสได้ไหมครับ
ลูกเทนนิสได้
โอ้พอละไหม
ผลไม้อะไรบ้างที่เป็นรูปวงกลม
แอปเปิ้ล
แอปเปิ้ล แอปเปิ้ลครับ
อ่ะส้ม
แอปเปิ้ลครับ
แอปเปิ้ลมันมันจะไม่ออกกลมซะที
แตงโม โอ้
มะนาวมะนาว
เดียวนะ
แตงโม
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 โอ้มะนาว
มะนาว
มะนาว
ทุเรียนเลมอน
ทุเรียนทุเรียนเป็นวงกลมที่มีหนามด้วยแล้วอย่าไอ้นี่เธออย่าพูดถึงทุเรียนนะครูอยากกินอยู่
ส้ม
โอ้โห
ฮะส้ม
มะนาว
อ่ามะนาว
ลาไปแล้ว
ลิ้นจี่กลมไหมลิ้นจี่กลมไหม
กลม
กลม
มังคุดอะ
เงาะ
มังคุด
ทุเรียน
อ่า
ครับ
เงาะ
มังคุดมังคุด
ครับ เออครับ
ส้มโอ
ลำไย
ลูกบอล
ลำไย
เออโอ้โหเยอะแยะมากมายเลย
โอ้ขอเล่นลูกบอล
อ่ะ
ขอเล่นลูกบอล
ลำไย
โอเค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 
ลูกบอล
แล้วยานพาหนะยานพาหนะที่มันพาเราไปที่ต่างๆเนี่ย
ล้อทำไมมันมีตรงนี้
เออเห็นไหมล้อ
รถนะครับล้อรถ
เห็นไหม ล้อ
อ๋อ
ล้อจักรยานนะ
ล้อจักรยาน
เฮ้ยเดี๋ยวไม่มีพวงมาลัย
ล้อไว้
อ่ะอ่ะโอเคโอเค
แล้วจะขับได้ไง
ได้แล้ว
พวงมาลัยที่มันเป็นวงกลมอ่ะ
ฮะ หัวโขนนะคะ
ใช่
อ่ะทุกคนเข้าใจหรือยัง
เข้าใจแล้ว
ยากไหม
ยาก
ไม่ยากลงมือทำ
ไม่ยากไม่ยาก
อ่ะลงมือทำ
ไม่ยากไม่ง่ายเนี่ยเข้าใจตอบ
แต่วงกลมระบายสีอยู่ไหนอยู่
พิทยาหนูต้องช่วยเพื่อนด้วยนะลูกอยู่กลุ่มเนี้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาข้อหนึ่งก่อนเหรอ
อ่ะลงมือทำเลยลูก
โอ้แล้วจะเอาดินสอมาทำไมเนี่ยไอมีสีฟ้าบ้าง
ทำไมสี
อ้าวทำไมบอลไม่ทำข้างบนก่อนเหรอลูก
มีไป
อธิบายแล้วอ่ะข้อหนึ่งก่อน เด็กๆการทำงานเราต้องทำข้างบนมาข้างล่างก่อนนะลูกนะ
ครับ
เออ มันจะได้ไม่งง บางทีมันมีข้อยากข้อง่ายที่มันมาง่ายก่อนแล้วมันไปยากอะลูก
ไม่มี ไม่มี ไม่มี